เติมสต็อก Honda City จัดมาให้อีก สาม คันเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปชุดแต่ง อาร์ เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ของเขาอยู่เพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคันมี detail รายละเอียดแล้วก็ราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชม ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเราไปเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันแรกที่นุ่นจะนำเสนอนะคะ นี่คันนี้เลยหมายเลขทะเบียน เก้าสี่สี่ห้า กับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ สำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้ตัวท็อปชุดแต่ง อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ สีขาวมุกไปเลยนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้นนะคะ อยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูนะคะ รายละเอียดรอบตัวรถกันนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพนะ เป็นอย่างไรกันบ้าง นะดูตั้งแต่โคมไฟด้านหน้าเลยนะคะ สภาพโคมไฟยังใสยังใหม่อยู่เลยนะคะ เนื่องจากตัวรถเป็นสีขาวมุกและชุดแต่ง อาร์ เอส สีดำนะคะ ตัดกันค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างดีเลยนะ และเท่านั้นยังไม่พอ นี่ไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย มาต่อกันในส่วนของตัวล้อเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็ก standard เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีมากนะ และนี่ค่ะ ตัวกระจกมองข้างของเขาทั้งพับและปรับเป็นแบบไฟฟ้า ได้ฝาครอบสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถเป็นอย่างมากเลย ติดตั้งฟิล์มแล้ว ติดตั้งคิ้วกันสาดทุกอย่างพร้อมใช้งาน และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะ ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ข้างคนขับเลยนะคะ และสีของตัวรถนะ เป็นสีขาวมุก สีเดิมแท้จากโรงงานรับประกันว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใดเลย มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายเห็นไหมคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี รมดำนะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ชุดโคมไฟก็ยังสภาพดีสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์สีดำ มีกล้องถอยที่ติดตั้งจากโรงงาน และก็ยังมีในส่วนของตัวสเกิร์ตนะ ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย มาเราไปดูข้างในกันต่อเลยว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรกันบ้างนะจ๊ะตอนที่ภายในนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจของเขานะ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลย มาสำหรับพวงมาลัยนี่เลยค่ะ เป็นแบบ Multi Function นะ นี่เลยควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสาย มี Cruise Control มี Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัย นี่เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้ เท่านั้นยังไม่พอ ยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลัง ซึ่งสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับ ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เรียลไทม์เป็นอย่างมากเลย ส่วนตัวระบบแอร์นะคะ อันนี้จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ และสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าคันทาร่าสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีแดงนั่นเองนะ มาสำหรับคันนี้นะคะตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลกับราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไปต่อกันที่ สอง เลยนะคะสำหรับคันนี้หมายเลขทะเบียน สี่สามเก้าห้า นะคะ สเปคเดียวกันเหมือนกันปีเดียวกัน Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ จัดไปเลยค่ะ สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ จะซื้อเงินสดหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ทักเข้ามาหาเซลล์นุ่นได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะอ่ะมาดูกันนะ เห็นไหมคะ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะ ซึ่งนุ่นมองว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ดูสะอาด ดูสบายตา ดูเป็นลุคคุณหนู แล้วก็ดูแพงสุดๆไปเลย แต่บอกเลยนะว่าคันนี้ราคาไม่แรง ผ่อนไม่แพงด้วยนะจ๊ะ นี่เลยหูกระจกมองข้างสีดำพับ แล้วก็ปรับไฟฟ้า ติดฟิล์มติดคิ้วมาให้แล้วด้วย และดูด้านบนหลังคาเห็นไหมคะ จะมีครีบฉลามนะคะที่เป็นสีดำสปอยเลอร์น้อยๆสีดำนะคะ มีกล้องถอยพิเศษสุดๆเลยค่ะ คันนี้เป็นคันเดียวที่ติดเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง สี่ จุดเลยนะสำหรับเซ็นเซอร์นุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ก็จะทำการเตือนเนาะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองปะเราเข้าไปดูกันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่กันนี่เลย หน้าตากุญแจเหมือนกันเลยนะคะ เป็นกุญแจ smart keyless เนาะเขาก็จะมีแบบ central lock แล้วก็มีปุ่มนะคะ ไว้สำหรับเปิดฝากระโปรงด้านท้ายนั่นเองนะคะอ่ะคันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยหนึ่ง กิโลนะคะ ซึ่งก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ภายในสภาพค่อนข้างเนี้ยบนะคะ อันนี้คือนุ่นต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตัวรถเนี่ยเข้ามาใหม่ เรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลย รีบเอามาอัปเดตสต็อกให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ภายในสภาพดีและเราก็รับประกันด้วยว่าตัวรถทุกคันเนี่ยคัดสรรคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะ ตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลกับราคาค่าตัว สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และขอนำเสนอคันสุดท้ายเป็นคันนี้เลย กับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะ แต่คันนี้พิเศษสุดๆค่ะ เลขไมล์ของเขาอยู่เพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่แสนเเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ แปดพัน บาทเช่นเดียวกันเนาะเนื่องจากคันนี้เลขไมล์น้อย การใช้งานคือค่อนข้างที่จะทนุถนอมนะ แล้วบอกเลยว่าภายในนะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลย สภาพกลิ่นใหม่ก็ยังอยู่นะคะสำหรับหมายเลขทะเบียนนะ เดี๋ยวอันนี้ทางเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะอ่ะตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเลย แม้แต่กระจกบานด้านหน้าเองนะคะ ก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน แปลว่าตัวกระจกนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน นี่เลยค่ะ สติกเกอร์บนหูกระจกมองข้างก็ยังอยู่นะ ติดฟิล์มแล้วติดคิ้วทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลย นี่เลยค่ะ ติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยภายในนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็กริบมาก มีถาดรองท้ายมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และหัวน็อตของเขานะคะ เป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ หากไม่เชื่อในคุณภาพของเราเรามีบริการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำนะคะ เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ detail รายละเอียดคันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะของเขาเนี่ยเลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะโอ้โหเห็นไหมคะสภาพพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ แปลว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะออปชันก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยจัดมาให้ครบแล้ว แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ส่วนตัวเบาะเห็นไหมคะ สภาพดีมากนะ เป็นเบาะผ้าคันทาร่าเดินด้ายแดงแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่ช้ำไม่ทรุด ไม่มีรอยแตกร้าวแม้แต่นิดเดียวเลย บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะ คุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โลกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะ สนใจคันไหนนะคะ สามารถแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริง ทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัท Thorauto เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย